ดิฉันชื่อนางสาวคณิษฐาสุขทวีชื่อเล่นชื่อกิ่งก้านใบค่ะจบจากโรงเรียนเทศกิจวิทยา ตำบลวัดแปดอำเภอเทศกิจจังหวัดชัยภูมิ
ป้าย ป้ายค่ะป้าย
สอง
หันป้ายค่ะ หันป้าย
ไม่ได้ยิน เอาใหม่
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวปวีพรแบ่งประภาชื่อเล่นอาย มาจากโรงเรียนกุดตุ้มวิทยา ตำบล กุดตุ้มวิตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ เรียนอยู่คณะการจัดคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการบัญชี
อ่า
กูแกล้งน้องทำไม
อ่าไป ดัง
ชื่อนางสาวภาพรคงโอค่ะ
เด็กไทยส่งเยอะๆในปีนี้ ที่ปีกูมาแค่สองสองคน
ๆพี่ขอแรงบันดาลใจในการตัดทรงผมหน่อย อ่าแซวเล่น อ่ะเอาเพลงเตอร์สอนน้องเต้นดิ อ่ะเพลงอะไร ตกลงเอาเพลงเด้านะ
โอ้
จะเอาเพลงอะไร
เพลงอะไรเอาเอาให้เลือกอ่ะให้โอกาสเลือกก่อนไม่งั้นพี่เลือกให้
นับหนึ่งถึงสาม
เอาฮิปโปค่ะฮิปโป
อ่ะงั้นร้องดังๆนะร้องไม่ดังพี่ให้ร้องใหม่นะไม่งั้นพี่เลือกเพลงให้นะถ้าร้องไม่ดัง
พี่ไม่ไปเชิญพี่ขอห้า step น้องน้องยังเต้นไม่เป็นนะคะ
ฮะ
น้องพวกหนูยังเต้นไม่เป็นขอพี่โชว์
อ่ะงั้นไปฝึกมาก่อนแล้วค่อยมาค่อยมาขอลายเซ็น
งั้นเอาเพลงที่ที่สามารถเต้นได้
อ่าอ่าที่สามารถเต้นได้
ไก่ย่างค่ะ
โอ้
ง่ายเกินไป
ทำไมไม่เอามดไปเลยล่ะถ้าจะง่ายขนาดนั้น
อ่ะ เอาสุดๆนะถ้าไม่สุดพี่ไม่ให้นะโอเคไหมตกลงกันก่อน อ่าอ้าว
เลือกไม่ได้พี่ให้พี่ให้เอาสิทีนะ
กูว่าแล้วไปบอกต่อว่าหลังมึงอย่ามาขอพี่กลุ่มนี้นะ
พี่อย่างเดียวนี่แหละ
ร้อยห้าสิบนะแต่ปีสองไม่ห้าสิบเองนะมึง
อ่าตกลงเพลง
เขาเอาปีสองห้าสิบคน ปีสามห้าสิบคน
อ่าไก่ย่างก็ได้เป็นไงวะ
ปีสี่ห้าสิบคน
อ่ะ พร้อม ไปชี้ไปชี้ ไก่ย่างสามสี่
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ได้แค่เนี้ย ก็ขออะไรเส้นวะเนี่ย เอาจริงดิ
เนี่ยมีตั้งหลายคนก็เต้นกันหมดทุกคนเลย
ขอแรงกว่านี้ขอดังกว่านี้
คุ้มไหมคุ้มไหม
เออ ได้แค่สองคนมั้งนี่
ลายเซ็นครึ่งคนนั่นนี่
กูว่าได้แค่หัวมันตัวเดียวอะ
อ่ะ
แรกค่ะพี่ค่อยไปแก้
มัดหมี่เป็นไหม มัดหมี่
ต้องเป็นละกีฬาสีโรงเรียนอะ
นี่ไงก็
กีฬาสีโรงเรียนร้องอะไรเป็นบ้าง
กูไม่เคยเต้น
นกเป็นไหม
เพลงมาร์ชโรงเรียนเป็นค่ะ
นกบนนกไหม อ่าได้อ่าเชิญเชิญเชิญ
เอาเชิญ
อ่ามาเดินออกมา
อุ้ย
เอาพูดเอง
อ่ะจริงนะนี่
เอาร้องจบก็ไปอ่ะ
อ่าร้องเนี่ยเดินออกมาร้องตรงนี้อ่ะพี่ให้เลย
ร้องให้เฉยใช่ไหมคะ
อ่าร้องเฉยๆดิตรงนี้เลยยืนตรงนี้มาเดินมา
อ่ะร้องเฉยๆร้องร้องดัง
นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยไป
นี่นี่ตรงนี้อ่ะ
อีมึงไหนยังกูนี่เนี่ย
นี่นี่ตรงนี้เลยเอา
รถชนน้องตายอ๋อ
อ่า
โอ้มึงแกล้งน้องเกินมันกลางถนน
เออกูดูรถให้
น้องไม่ต้องเชื่อมันมายืนนี่
เอาอีนี่
เอาร้องเลยร้องเลย
เทพสถิตวิทยาใจงากลางภูเขาทงทองเขาปิวสวัยผู้ไตลง บอกศักดิ์ศรีความดีสูงส่งสถาบันมันคงเพื่อดำรงชาติไทย ความรู้เกิดมาจากการปฏิบัติ เราชาวบนเข้มขัดเกียรติวินัยมันศึกษากาหารชาญชัยเราทุกคนภูมิใจเทพสถิตวิทยา
อ่ะอ่านี่อ่า เป็นไก่ย่างไม่ได้พี่บอกนะ อ่าเห็นพี่ๆกลุ่มนู้นไหมเดินไปแนะนำตัวว่าเราอยู่บัญชีไป ทุกคนนะ ดังๆนะให้พี่ได้ยินนะ
เสียงฮอนคูก
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสริพรแต่งค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสริพรแต่งโยธาชื่อเล่นอายมาจาก โรงเรียนกุดตุ้มวิทยา เรียนคณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชีหมู่สามค่ะ
ผ่านไหม ผ่านไหม คนต่อไปล่ะ
อ่าให้ก่อนให้ก่อนนะ
ก็อยากเสร็จเหรอ
ทำอะไรดีวะไม่มีอะไรให้แกล้งแล้วอะ
เอาดอกมาหารอบข้างก่อนดิ
นู่นไหม
เฮ้ย มึงจะมาทำอะไร
ยี่สิบเจ็ดอ่ะหน้า
ใต้อาคารไหม อ่ะไปเต้นไก่ย่าง อ่ะสองคนเลยอ่ะพาไปสองคนคนนี้สองคนนี้ผ่านแล้ว อะไร
เออให้ของไปแฟน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยรถเดี๋ยว นี่เนี่ยเนี่ยเป็นของผู้ชายคนนี้แต่งงานเนี่ย
มึงอยู่ตรงนู้นมึงอยู่ตรงนู้นยืน
ยืนอยู่นั่นแหละ
เอออ่ะผ่านไปในฐานะที่เราเป็นผู้หญิง
ไปบอกรักพี่
ขอไลน์มาให้ได้ อ่าขอไลน์มันมาให้ได้
ไอ้เหี้ยหยุดกินก่อน
อยู่บัญชีไม่ต้องว่า เป็นเดือน อ่าได้เลยไป ก็ไปขอไลน์ไปขอไลน์มาให้ได้
ขอไลน์พี่หน่อย
ก็อย่าเดินหนี
ก็พูดไป
เขาไม่กล้าชนกูหรอก ง่ายไปไหม ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไอ้เต้ยอยากใจง่าย
เออ
ทำไง
ไม่ได้ถือกระเป๋ามา มันอย่างง่ายเลยอ่ะ <laughs> ใจง่ายมากอ่ะ เฮ้ยรถรถรถ
เริ่มใจง่ายจังวะ
ฮะ กูกูง่าย
มันง่ายมากเลยอ่ะ เห็นเป็นผู้หญิงเปล่า ระวังรถนะ ระวังรถนะ
ฮะ เฟซก็ได้อ่ะ
ขอเฟซมา
อ่ะขออะไรมาก็ได้เฟซเบอร์โทรอะไรอ่ะทำไม่ได้อ่ะ
ผู้อย่างไว
เอาสมุดเอาสมุด